เห็ดไข่มาแล้วตอนนี้สองร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ นี่สินค้าโตใหม่เท่าไหร่ล่ะครับจานน้อยๆนี่ ร้อยสามสิบเด้อครับเด้อเพิ่นต้องกลับมาใหม่ๆเลยนี่เห็ดไข่ก็ไม่รู้ เห็ดไข่เห็ดไข่คันเป็นโลเท่าไหร่ครับตอนนี้เห็ดไข่มันติดสะอาดดีเนาะผมว่าเนาะนึกว่ามันล้างให้เรียบร้อยเฮ้ยมาใหม่ๆเลยบ่เนี่ย เฮ้ยมาเดี๋ยวนี้เลย สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับมื้อนี้ผมมีโอกาสเข้ามาลานดอกจานช่วงบ่ายๆครับ ค่อยๆไปบ่ายสามแล้วครับบ่ายสองโมง กูกลัวสิบ่ายสามแล้วแต่ว่าบรรยากาศยังคึกคักเด้อครับผม บ่ได้เข้ามานึกว่าเพิ่นสิบ่มีเห็ดบ่มีหยังเห็ดยังหลายคือเก่าเด้อครับเด้อแต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่พ่อน้องไปเบิ่งดูว่ามันมีเห็ดหยังมาแน่นอกจากมื้อก่อนๆนั่นเห็ดเผาะหลายเนาะครับเนาะเห็ดเผาะกับเห็ดปวก เดี๋ยวพาพี่พ่อน้องไปเลาะเบิ่งนำกันนะเราย่อขึ้นรถแล้วเห็ดปวกเป็นตะกร้าเลย นี่เห็ดเผาะ มื้อนี้เป็นเห็ดละโงกขาวอุ้ย เป็นฟ่อนนะครับเด้อ นั่งเลือกนั่งคัดเลย ราคา โซนซ่อนนะครับเด้อ เท่าไหร่นะครับสองร้อยแปด สองร้อยแปดสิบเด้อครับเด้อเห็ดละโงกขาว ไข่ใหญ่ๆเลยเราเหลือง นะครับ ยอดไข่เป็ดเวียดนามไข่เป็ดเวียดนามถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย ถุงละร้อยเด้อครับเด้อ ไปไปเบิ่งโอ้ผมเนี่ยเห็นอยู่ผุดว่าเป็นเห็ดไข่แหละเห็ดไข่ก็ไม่รู้ นั่นเห็ดไข่อีหลี นี่เห็ดละโงกขาวโลละสองร้อยแปดสิบบาทครับป๊าดตูไม่ใหญ่ไข่ใหญ่ๆคุณนะเห็ดไข่เรา
จ้า
เห็ดไข่โลเท่าไหร่นะครับห้าร้อย
บ่ได้แม่
เห็ดไข่
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบด้วยครับด้วยเห็ดไข่ดอกหน่อยๆ เห็ดไข่มาใหม่ราคาก็ยังแรงอยู่
สองห้าแม่สองห้า
โอ้ยแต่ว่าเห็ดเผาะเริ่มลงแล้วนะครับเด้อ
สองห้ามาขายสองห้า
เหลือสองร้อยห้าสิบบาทเราล้างให้เรียบร้อยเลย
อ่าตัวนี้นะพ่อ
สองร้อยห้าสิบบาท เฮ้ย เห็ดปวกกับบ่ปานใดครับเห็ดปวกก็ร้อยหนึ่ง
จานสองร้อย
จานละสองร้อยนะครับเด้อเห็ดไข่ มันมาใหม่อยู่ยังแพงอยู่ครับเห็ดเผาะนี่ลงมาหลายเลยเห็ดเผาะมื้อนี้เห็ดเผาะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเด้อ เห็ดไข่มันมาที่หลังหมูของกะมาโลละห้าร้อยห้าสิบนะครับเห็ดไข่หน่อยโอ้ย น้ำซ่อนนะครับเด้อ ว่าเห็ดละโงกไข่ใหญ่ๆเห็ดละโงกขาว สองร้อยแปดสิบบาทแล้ววะโอ้ยตูมใหญ่ๆเลยครับ
คนเฮ็ด
โอ้ หลายเลยครับเด้อคุณ ข้างบุญก็มี ข้างบุญก็มีคือกันเห็ดไข่
เห็ดละโงดอะไรนี่เรากินไม่เป็น
กับ เห็ดเผาะ โอ้ยเห็ดไข่หน่อยมาหลายเลยเด้อครับเด้ออันเห็ดเป็นจานนี่จานเท่าไหร่ครับ จานละสองร้อยเด้อครับเห็ดไข่ เห็ดไข่มาแล้วอันนี้โลนึงบ่ครับ อื เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่มาแล้วเหรอวะ นี่นะพี่น้องงามๆเลยนะครับเด้อโอ้ย เห็ดไข่เห็ดไข่ สองร้อย โลละห้าร้อยห้าสิบกบหน้าคือเก่าเห็ดเพาะก็คือเก่าครับผม หลายคือเก่าแต่ว่าราคาลงมาแล้วเหลืออยู่สองร้อยห้าสิบบาท โอ้ยยามช่วงบ่ายๆนึกว่าคนสิบ่หลายเด้อครับเด้อ คนหลายคือเก่าพุ่นนะ ชาวต่างชาติเพิ่นก็ยังมาหาซื้อเห็ดคือกัน แต่มันซ่อนหลาย อืม นี่พี่น้องครับขายดีแพ็คน้ำบ่ทันเอาขึ้นบ่ทันเลย เห็ดละโงกเห็ดละโงก
สองร้อยแปดสิบ
อืมไข่ใหญ่ๆเลยเห็ดผอลงแล้วตอนนี้ นี่นะ นี่นะครับเด้อไปเบิ่งข้างในครับ ไปเบิ่งข้างในอึ่งก็ยังมีนะครับอึ่ง มันมีคนสนใจอึ่งเลยช่วงนี้ เลยก็สนใจแต่เห็ดแต่เห็ด นะแต่กินเข่าแล้ว เห็ดละโงกโอ้ยบ่แม่นเห็ดผอก็ยังมีคือเก่าเด้อครับเท่าไหร่ล่ะครับมื้อนี้ นานโอ้ยสองร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ คือโอนซ่อนราคาเพิ่นตะกี้เด้อตอนนี้ลงมาหลาย เหลือสองร้อยห้าสิบบาท คุณนะ โอ้ย จะใส่แล้วนี่นั่น อ้าแม่อึ้งอึ้งอึ้งแหง <laughs> ขายอยู่กะแล้ววะโอ้ยอาดราคาเพิ่นสองร้อยห้าสิบแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือกันบ่ครับ
มื้อนี้ล่ะขายซื่อ
ขายซื้อๆ
ราคาก็ถือถือว่าแม่นพอได้
โอ้ย มันซ่อนเนี่ยเนาะคิดพ่อเพิ่นมาแรกๆได้หกเจ็ดร้อยตอนนี้สองร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ นี่สินค้าโตใหม่เท่าไหร่ล่ะครับจานน้อยๆนี่ ร้อยสามสิบเด้อครับเด้อเพิ่นต้องกลับมาใหม่ๆเลยนี่เห็ดไข่ก็ไม่รู้ เห็ดไข่เห็ดไข่คันเป็นโลเท่าไหร่ครับตอนนี้ ห้าร้อยเด้อครับเบิ่งนะ
มามาเด้อ
ดอกน้อยๆกีตำป่นหอมๆ
ขอเฮ็ดขอน้อง
ดูนะโอ้โทษครับ <laughs> ครับ
น้องอยากได้หยังแวะมาดูมาส้มได้
คุณนะเห็ดพอ เฮ้ย คุณนะมาได้ครับงามๆมนอ่อนเลยสองหากันบ่ครับนี่
แม่นครับผม
นั่นเห็นบอกโอ้ยซ่อนเด้อครับ
ถือกว่า
ถือ
แม่นถือเลขมื้อนี้
<laughs> โอ้หมู่บ้านเมื่อก่อนยังว่าสามร้อยเนาะพี่เนาะ
แม่นสามร้อยหมู่บ้านนี่สามร้อยเฮ็ดก็บ่มีขายพร้อม้
มื้อนี้ลงมาสอง โอ ยมื้อนี้หลายคักบานเลย
นี่ล้นทีบมื้อนี้
ล้นเทียบเลย หลายกว่าหมู่เป็นเฮ็ดพอครับมื้อนี้ร้านดอกจาน ช่วงบ่ายๆยังคึกคักว่ามันสิบ่มีคนนะครับเนาะ
สิขายสามร้อยได้แต่ร้อยห้าสองร้อยห้าสิบมื้อนี้
คนแห่งหลาย
น้องงัวออกครับ
โอ้ย ออกงัวก็มีนะครับเด้อ
มันเป็นพ่วงมีอยู่ในเสด็จได้เป็นพ่วง อันนี้เขาตัดแหละ
นี่พี่น้อง
พ่วงหนึ่งมันมีสามกิโล
ผมซ่อนนะครับนะพวกเรา เห็ดพอเรา นี่หลายของแม่เราเห็ดผอแม่นหลายอีหลีเลยครับมื้อนี้ เห็ดผอเรา โอ้ย แม่เห็ดละโงกไปใส่เบิดละมื้อนี้เบิดแล้ว เห็ดละโงกเบิดแล้วเหลือแต่เห็ดผอ นั่นเห็นบ่สองร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดละโงกเบิดแล้ว เฮ้ยต้นซ่อนนะครับหลายอีหลี หลายกว่าหมู่แม่นเห็ดผอ หลายกว่าหมู่แม่นเห็ดผอเด้อครับเด้อ
อันนี้พี่หน้าขายเนี่ย
เห็นไหม โอ้
เป็นมะม่วงหิมพานต์
นั่น ถุงละจักบาทนะครับ
ถุงละสามสิบห้าบาท
เมล็ดมะม่วงหิมพานต์
สามถุงคือหนึ่งร้อยบาทค่ะมีขายที่ลานดอกจานนะคะ
นาน แซ่บพร้อมมือถนนคนเดินก็ขายเลยเนาะครับเนาะ
ถนนคนเดินก็ขายค่ะถนนคนเดินก็ขาย
ครับ ครับ
ขายที่ลานดอกจานประจำทุกวันเลยค่ะ
ถุงละ ถุงละสามสิบห้าบาทครับ
ทำวันต่อวันด้วย
นานทำวันต่อวันเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ ขายดีแล้วครับเด้อ แต่ว่ามันคือบ่มีละบาดนี่ฮะ หวกบ่มีบ่ครับ แค่คน คนลุ่มคนลุ่ม โอ้ยคนลุ่มเห็ดพอ เบิดแล้วนะครับเพราะว่าเขาเข้ามาช่วงบ่ายๆมันนี่บ่ายสอง บ่ายสองกว่าล่ะสิบ่ายสามแล้วครับ แต่ว่าบรรยากาศก็ยังคึกคักอยู่ครับหลายกว่าหมู่แม่นเห็ดพอครับมื้อนี้ ราคาลงมาแล้วสองร้อยห้าสิบบาท อืม แม่เด้อครับเด้อ
ครบแล้วจ้า
กบกบ
เดี๋ยวจ้า
แม่ว่ามีหวกบ่สวยปานนี่
หวกเบิดละจ้า
หวกเบิดซ้ำหวกเบิดแล้วเด้อครับเด้อเหลือแต่ผักกะแยง <laughs> อันนี้พ่วงเท่าไหร่นี่แม่ป่า
มาลอยก็แปดสิบ
มี มี มีหอดปลาเสี่ยมมีหอดปลาย่อน
ปลาเขาจะใส่เป็ด
โอ้ย ปลารวมปลารวมครับ เห็ดแล้วก็มีดอกกระเจียวกบหน้า อึ่งก็มี เห็ดผอ กบพุ่นนะ นี่นะ หลายหลีนะครับเด้อไข่เป็ดเวียดนามกับถุงละร้อยครับ มาแล้วตอนนี้เห็ดไข่มาแล้วเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่
รับเพิ่มบ่
อืม นี่นะ เห็ดไข่เรากำลังเรียงงามๆเลย นี่ทีละ เฮ้ย เห็ดไข่มาแล้วมันเห็ดไข่ออกมาใหม่ๆเลยครับ
อุ้ยหนังมันมาสิได้หน่อย เรื่องที่ละเนี่ยเรื่องที่ละเนี่ยตอนนี้ เอาลงมาแล้วเนี่ย
ไปเบิ่งทางพุ่นดูครับ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็ดไข่กับบ่มีเลยเอ้ย เห็ดไข่มาหลายกว่าหมู่ครับมัน เห็ดผอราคาก็สิอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบบาท เขาบ่ได้มาตอนเช้าครับเขาออกมาช่วงบ่ายๆมันก็สิ บรรยากาศมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะครับ
แม่ปลาบ้างวันนี้
อืม
ตายเป็น ปลายางมาหลาย
นี่พี่น้อง
ห้ามไว้ บ่บ่สู้การบินเขาบ่ได้ว่าเครื่องบินนั่นล่าสมัยแล้วเขาบอกว่า
อื ม
นักบินในกระจอก
เห็ดละเห็ดเผาะงามๆเห็ดเผาะหนังเด้อครับเด้องามๆเด้อถุงละโลบ่ครับเนี่ย อุ้ย โลเท่าไหร่ล่ะครับ สองร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อ เห็ดเผาะหนัง
มาโลด เอาสองโล
อื ม
ถุงเดียวโลด ถุงเดียวโลด
โอ้ถุงเดียวเลยเราอะ
แถมในยาย
<laughs>
แถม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  แถมไปโลด
โอ้ โอ้ ปลาขาวหน่อย ปลาขาวหน่อยกองเท่าไหร่นี่ครับ โอ้ยขึ้นมาใหม่ๆเลย มันติดรอบติดไส้เขานี่บ่ครับ อืม ปลาตุ่มไส้ตุ่มเด้อครับ กองละห้าสิบบาท โอ้ย เอาของเก่าขึ้นมาใหม่ๆเลย กองละห้าสิบบาทเด้อพี่น้องนะ อื้อหือ เบิ่งของซ่อนเห็ดละโงกเด้อพี่น้องเด้อ
ยังเลย
เท่ก็ต้องค่อยๆเดี๋ยวมันสั่น เออ นี่ถ้าดอกใหญ่ๆอ้วนตุปุอยู่
เดี๋ยวแบ่งแบ่งกันก็ได้
นี่นะพี่น้อง
แล้วมาแบ่งจักร้อยเดี๋ยวบอกว่าสัญญาเสือดำนะ จะเอาน้ำไข่บอกว่าจะเอา
เป็นไข่เป็นไข่
มาแบ่งกันที่หลังเสือดำ
เห็ดไข่
แบ่งบ่ แบ่งคนละครึ่งแล้วกัน มีแมงดาอยู่ไหนจะตำใส่ เป็นลายกับแบบเนี้ยเอาบอจาน
ไข่โลละห้าร้อยห้าสิบนะครับผม โลละห้าร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวสองร้อยห้าสิบแบ่ง
เห็ดไข่นะครับเด้อ ดอกน้อยๆ
เดี๋ยวไล่กัน สองร้อยก็ไม่ได้ก็ สองร้อยค่าแบ่งมาสองร้อยสี่สิบ คนละสองคนละร้อย
เขาขายหกร้อยขายแต่ห้าร้อย
ผมก่อน ดอกงามๆหน่อยๆเลย
อ้าว
เห็ดไข่เห็ดไข่โลละห้าร้อยห้าสิบบาท โอ้ยนี่อันน้อยๆเพิ่น นี่ครับ
ฮัลโหล
อืม
โอเคโอเค อ่าอ่าอ่า
โลละห้าร้อยห้าสิบเห็ดไข่หน่อย อืม
ค่ะว่าได้สิเว้าได้ไหมค่ะก็ได้ไม่เว้าเลย
แล้วแล้วแต่เจ้ารถเอ้าแต่เจ้าอยากได้ตัวใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า
คนละเบอร์ครับ ไม่ค่ะ เอาตัวนี้ซะจบ บ่เปลี่ยนอีกแล้วล่ะอย่าเฝ้า
แต่เมื่อยน้ำเจ้าเลยเนาะ
เมื่อยดอกเฮ็ดจานเดียว
เที่ยวออกเที่ยวเข่านี่มันก็จะมุ่นเนาะ
นี่พี่น้อง
เมื่อยแต่สิเว้า
ตัวออนซอน บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับบ่ายสองกว่า เกือบเกือบสิบ่ายสามเลยแต่ว่าคนก็ยังคึกคักอยู่ครับพระเจ้ามาหาซื้อเห็ด มื้อนี้หลายส่วนมากหลายก็สิเป็นเห็ด เพาะเห็ดเพาะ เห็ดละโงกแล้วก็มาใหม่ก็สิเป็นเห็ดไข่ครับผม เห็ดไข่เห็ดไข่มาใหม่บ้างครับ ครับบรรยากาศลานดอกจาน คึกคักคือเก่า ช่วงบ่ายๆพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเบิดไปหลายแล้ว
ใช่แล้วใหญ่
เมื่อยก็ลูกค้า
สองร้อยห้าสิบบาท โอนซ่อนเนี่ยเนาะ
เอาใส่มันคือหมูโหลดมันจังมันจังบ่สมหมู
เฮ็ดไข่เพิ่น อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน กำลังมาใหม่เลยครับเด้องามๆเลย เฮ็ดไข่มันสิบ่ค่อยเลอะเทอะขี้ตมขี้ดินเนาะคือหมูนะครับ นึงนะเฮ็ดไข่มันสิสะอาดดีเนาะผมว่าเนาะนึกว่ามันล้างให้เรียบร้อย มันสิบ่ค่อยเกลี่ยขี้ตมขี้ดินคือหมู สะอาดเลยครับ ที่ตำปน แข้งๆแล้วก็เหลือจานเดียว ขายดีหลายมื้อนี้มันแข้งเหลือจานเดียวเด้อครับเด้อ เฮ็ดไข่หน่อยก็เหลือจานหนึงเท่าเท่าใดก็บางคันอันนี้แม่ผมละลืม ร้อยเศร้าเด้อครับเด้อดอกน้อยๆเฮ็ดพอเราเบิ่งนะ โอ้ย นะ สองร้อยห้าสิบบาท จักหน่อยก็เบิดดอกนี่บ่ทันได้พอบ่ายสามดอก คนกำลังลังมาแล้ว ครับ เฮ็ดมันถือกหลาย พอยามมันแพงนะครับเด้อยามมันถือกก็ถือกพุ่นนะ นึกว่ามันบ่ายแล้วคนสิบ่หลายคนก็ยังหลายอยู่นะครับเด้อ คนก็ลังมาเรื่อยๆแม่นครับมันก็สิคึกคักจักหน่อยเนาะ บันเฮ็ดไข่กำลังมาจักหน่อยเฮ็ดหยังบัดครับ มีเฮ็ดหยังบัดนี่
ปวกก็ออกแล้ว
เนาะ มันสิสิเบิด
แค่ยาวๆเลยแหละ
โอ้ ครับเราเห็ดมึงนะ ถุงละโลถุงละโลเห็ดไข่ก็มาแล้ว เห็ดปัวก็มาแล้วเห็ดละโงกก็มาแล้วซ้ำมาปีบ่บาดนะ
ปีปลายๆใช่
<laughs> ซ้ำมาปีท้ายฤดูแล้ววะ ขายอาหารตามฤดูกาลนี่แหละของพี่เราอยู่หม่องเก่านี่ล่ะใต้ห่มคำสาใหญ่นี่ล่ะอึ่งกันที่เนาะมันเบิดแล้วเนาะอึ่งบาดนี้ บ่แม่นอึ่งกันสดๆเลยแหม
หมดหมดและล่ะ
<laughs> พี่เราว่าเราเฮ็ดเป็นแห้งเรียบร้อยแปรรูปเรียบร้อยจักบาทนะครับมันหนึ่งเนี่ยร้อยเดียวเด้อครับเด้อ
เต็มท้อง
มันเพิ่นเอาไปทอดเอาไปปิ้งนี่บ่ครับเนี่ย
ต้มไม่ก็ได้เด้
โอ้ แล้วแต่เมนูมักเด้อครับเด้อร้อยหนึ่ง ช่วงมันหลายบางหันเฮาก็ต้องแปรรูปมันไว้ครับมันยังสิกินได้ดน อืมยามมันบ่มีก็แซ่บคือกันเด้อนี่จักหน่อยมันเบิดนี่ยากนี่ <laughs> อึ่งอึ่งแห้งเนาะเพิ่นเอิ้นครับ
นึ่งอบ
อึ่งอบ ร้อยหนึ่งเด้อครับเด้ออึ่งอบร้อยหนึ่งแล้วว่ะ เฮ็ดเฮ็ด
ร้อยห้าสิบอ่อนๆเด้อค่ะ
เห็ดเผาะใหม่ๆสดๆครับสองร้อยห้าสิบบาทโอ้ราคาพอฟังหลาย
ถือโอ้ยถือลงหลาย
ถือลงหลายเนาะครับเนาะปีนี้
ขายแต่โลเจ็ดร้อย
แม่นอีหลีครับ ราคาลดลงหลายเลย
ร้อยห้าสิบ
มันสิลงอีกอยู่บ่คาดว่า
จ้ะ
เออสิว่าสองร้อยซ้ำซะสิ มันบอกบ่ได้คือว่าแหละ ครับ ราคาขึ้นลงตามสถานการณ์เด้อครับเด้อพี่น้อง
มันหลายมันก็เกิน
แม่นครับ
มาหลายนั่นหน่อยมันก็ขึ้น
แม่นครับราคาขึ้นลง แล้วแต่สถานการณ์ผู้ซื้อมันก็สิฮู้อยู่ดอกคันมันมาหลายมันก็ธรรมดาแหละ ครับ
คือกัน
ราคาแปรปรวน แล้วแต่มือได้อครับเด้อ <laughs> โอ้
เออ ก็ได้ลูกค้าที่บ่
ขึ้นกำไรลูกค้าแล้วอะ
ห้ากระสอบคือเบิดมึง
โอ้
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาเบิ่ง เออ
มันยังขาย
สิบหน่วย
มันยังขายดีผมยังเบิดไว้เนาะ เด้อครับ
ขายจังได สองกระสอบยังบ่เบิดมึงเหลือห้ากระสอบ มึงมาแต่ชีตีชีมันก็บอกเลย สีเหลือง มาแต่เมื่อดอกมันมาขายอยู่ที่หลัง
เอาเห็ดไข่เราอีกกันนะคืองามใช่ดิเนี่ยพี่น้อง มันงามเลยเห็ดไข่เห็ดไข่
ไม่เนี่ยหมักไม้ไม้ไม้มัน
นี่ครับ พี่น้องมาเลาะตลาดลานดอกจานย่ามบ่ายๆครับผม คนก็มาเลาะหาซื้อเห็ดซื้อหยังก็ยังพอมีคนอยู่ เขามานึกว่ามันสิบ่มีคนนะครับเพราะมันเป็นช่วงบ่ายแล้ว พ่อค้าแม่ค้าบางคนเพิ่นก็เบิดแล้วเพิ่นก็เก็บแล้ว ครับผมพี่น้อง โอ้ย เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดผอ กบเขียดโอ้หลายครับเป็นสอบเป็นสอบเลย เห็ดผอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย กำลังตักเลย อืม พี่โลจักบาทละมื้อนี้ สองร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อเห็ดผอหนังอ่อนๆเลย ราคาลงหลายเลย เนี่ยของเสายังสองเกียรติเด้อครับเด้อตอนนี้บ่ายบ่ายสองบ่ายสองสิบ่ายสามแล้ว ลงมาเหลือสองหาแล้วแล้ววะ อืม นี่นะพี่น้อง บรรยากาศ นะ ทาง กำลังเทใส่เป็นสอบเลยนะครับเด้อ นอนซ้อม นี่ตาเห็ดผอ คนก็กำลังมาแล้วครับเด้อ บรรยากาศ ตลาดลานดอกจันช่วงบ่ายๆครับ บ่ายสองค่อยบ่ายสาม กำลังแพ็กเขียดแพ็กกบก็มี เห็ดผอ คนก็ยังลังมาเรื่อยๆเด้อครับถึงจะเป็นช่วงบ่าย บรรยากาศคึกคัก อืมเขียดกระค่ำเป็นสอบเลยแล้ววะ ขายแบบยกสอบเลยครับเขียดค่าค่ำ ขายแบบยกสอบยกสอบไปเลย ข้างในโอ้บรรยากาศคึกคักอีหลีนะครับเด้อ